สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับ รองรับทุกระบบเลย ทั้ง พี ซี Android และ iOS นะ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ อ่า โอเค วันนี้ก็ จะไปล่า อ่า บังลูนะ แล้วก็กาดิอุสนะครับผมนะ จะไปล่าโคบอทแต่ว่าเลือกยิงเฉพาะ อ่า เฉพาะตัวที่ถือขวานนะ มันจะ drop บังชัวร์ๆเลยอ่ะ อ่า แล้วก็ drop กาดิอุส อ่า ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นพวกกาดตัน พวกแบบค้อน พวกอะไรพวกเนี้ยนะ เออ แต่ผมก็อยากจะโฟกัสแค่ตัวเดียวจะไปลองดูนะ สักกัมหรือไม่ก็สองกัมดู อ่ะ โอเค ของก็ไม่ได้มีอะไรนะ แบบใส่ของหั่นปกติไป แต่ว่าด้วยอาวุธเนี่ยมันเป็นสัตว์ขนาดกลางนะ ก็ต้องติดเหมืองไป อ่า ใบหนึ่ง แล้วก็เป็นประเภทกึ่งมนุษย์ อ่า เพราะว่ากึ่งมนุษย์เนี่ยไฮด้าเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าไง ก็เลยใส่สามใบไปเลย อ่ะ โอเค ก็หนึ่งเหมืองสามไฮด้านะ เอาไปยิงโคบอทโดยเฉพาะเลย โอเค ส่วนคอร์สเนี่ยก็จะมีแค่สามส่วนบนเป็นคอร์สหกเปอร์นะ แล้วก็อ่ามีปีกวิ่งไวไม่ได้บวกนะครับผมนะกำลังจะกลับมาทำตัวแล้ว ก็ยังจนอยู่เหมือนเดิมนะ โอเค หลังจากที่ไปทำอาวุธทองมาจากคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ย ผมว่าผมอยากจะสะสมกาดิอุสอ่า เอาไว้แบบทำมีดทองเอง แล้วก็ส่วนบังเนี่ยจะเอาไปตีบวกเจ็ดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเล่นโลกต้องใช้ เดี๋ยวจะไปลองดูว่าไปล่าเองเนี่ย เออ มันจะ drop มากน้อยแค่ไหน ไปล่าสะสมนั่นแหละ อ่า เดี๋ยวได้บังมาก็คลิปวิดีโอหน้าก็น่าจะเป็นตีบังนั่นแหละ อ่า ตีบังบวกเจ็ดมีเงินก็เดี๋ยวจะเอาไป off หาโจมใหญ่นะเพราะเราใช้โจมใหญ่ ถ้าได้โจมกลางได้อะไรก็ขายไปแล้วกัน โอเค ก็มาง่ายนะ map มันก็กิฟเฟนนะ ออกซ้ายสอง map ก็น่าจะถึงเลย ไม่ต้องใช้อะโคก็ได้นะแล้วแต่สะดวกเลยนะ ผมว่ามันก็ ไอ้กัมเนี่ยผมก็จะใช้กัมเป็นกัม เนี่ยกัมร้อยที่แบบ เนี่ยที่ drop ได้นะกัมแบบกัมซื้ออ่ะเออ ให้เห็นกันเลย เดี๋ยวใช้กัมกัมแจกเดี๋ยวจะหาว่ากัมเขาไม่ดี อ่า เดี๋ยว อันนี้ต้องเปลี่ยนลูกธนูว่าผมว่าผมต้องเปลี่ยนลูกธนูมานะสักครู่ รอบนะ อ่า ได้แล้วได้ได้เป็น one hit แล้ว เพราะว่าเปลี่ยนลูกธนูไปเลยไหนๆผมจะโฟกัสแค่ตัวเดียวแล้วเนาะอ่า มันแพ้มันแพ้ลูกธนูดินนะ มันแพ้ดิน อ่า เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ย เป็นกึ่งมนุษย์เหมือนกันขนาดเท่ากัน แต่ว่าแพ้ธาตุมันคนละธาตุนะ เออแต่ละตัวธาตุจะไม่เหมือนกัน อ่าผมจะแบบโฟกัสเลยตัวเดียวเลย อ่า ก็เดี๋ยวรอดู อ่ามีพวก steel drop นะ steel มีโอลิเล็ก drop ก็เก็บได้ ถ้าแบบขยะอื่นก็ไม่ต้องเก็บหรอก ค่อยๆ ทำรอบวิ่งวิ่งเลยวิ่งหาทำรอบเลยเดี๋ยวรอดูว่าแบบ จะมี drop มามั้งบ้างหรือเปล่า ผมว่าบังอ่ะน่าจะมาแหละ แต่กาดิอุสน่าจะยากนะ บังอ่ะผมว่ามีแน่ๆ กาดิอุสน่าจะยากหน่อย แต่เน้นตัวเดียวเลย เน้นตัวเดียวเลยตัวขวาน ผมก็ทำ Data ขยาย พอตัวขวานมาเลย ตัวใหญ่น่ารักดี เซิร์ฟกันนี่เฮีย เมื่อกี้บังตกแล้วอ่ะเอานี่ไงนี่ไง ฮึบโห เฮียใช่ไหม ไม่มีที่ส่องอ่ะ กลับบ้านไปส่องก่อนดิ <laughs> ผมเข้าใจผิดนึกว่าถ้าบังมันจะ drop เป็นอีกรูปหนึ่ง เออ โอ้โห เกือบแล้ว ผมก็ว่าอยู่ผมยิงแต่ตัวใหญ่นะ อ้าว ก็ไม่ใช่นี่หว่า อ้าว มันหลอกผมนี่ มันเป็นกาดนี่ โถ่ นึกว่าเป็นบัง ไอเราก็หลงมาซื้อแว่นขยาย โอเครู้เรื่อง เอ้ย มาว่า เอาดิ กาดีอ่ะ เอาดิวะโอ้ย กาดีวะ เอาว่าเอาว่า ของจริง ยกโน้ตบุ๊กกลับบ้านแล้ว เอาแล้วอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้างนอกเหรอ เอานึกว่าอยู่บ้าน เอาอยู่ข้างนอกเหรอหรือไง ในโน้ตบุ๊กมันก็ทำ Data ได้เหรอ เอ๊ะได้แม่งของจริงว่ะ เว้ย มาดิ เป็นไงเล่า สองอันว่า เอาจริงทำเป็นเล่นนะ ถ้าไม่นับว่าร้านเขาขายถูกนะ อันละสามแสนเลยนะ เมื่อวานผมซื้อสามแสน สามแสนสามเนี่ย หลายเล่มเลยนะ ใครที่ดูคลิปวิดีโอผมอะเนี่ย มันมีราคานะ ถ้าไปตั้งขายเนี่ยแบบไม่ร้อนอะแบบว่าไม่รีบอะ ผมว่าโห สองอันก็คุ้มแล้วนะ เออ นี่ยังไม่หมดกำเลยด้วยนะ เออ เดี๋ยวกลับไปเอาบัฟก่อน เฮ้ย มาแล้ว เออกำลังถามอยู่เลย แม่งไม่ drop เลยเหรอ มาแล้วบางรูหนึ่งอัน ต้องอย่างนั้นดี ต้องอย่างนั้นดีโหเนี่ยมาฟาร์มเนี่ยแล้ว ล่าของ rare แล้วไปตั้งขายเนี่ย ถ้าไม่ได้รีบใช้เงินนะ ไม่ใจร้อนนะ โหกำหนึ่งแม่งเป็น M ได้ ผมพูดเลย เออ ถ้าแบบไม่ร้อนอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ drop แบบนี้ทุกทุกกรรมหรือเปล่า <laughs> ต้องลองอยู่หลายๆกรรม <laughs> เดี๋ยวผมลองอยู่หลายๆกรรมให้ดู เออเดี๋ยวผมลองอยู่หลายๆกรรมให้ดู แต่ใจอยากได้บังมากกว่ากาดิอุสอีกนะ เออ drop บังมาดิ จะเอาบังไปตีบวก นะ ถ้าใครแบบว่าแบบทุนน้อย แบบไม่มีของยิงแรงๆอยากได้ฮิตเดียว เออบอลฮิตเดียวเอาไปล่าของแรแบบผมก็โอเคนะ อ่าไงกาดิอุสสองวางสองแล้วโอ้โหผมว่ากำเดียวก็ลงคลิปวิดีโอได้แล้วเนี่ยนะ แต่แล้วลองดูว่ามันจะ rate drop กำอื่นเนี่ยอาจจะอาจจะ drop น้อยลงหรือว่าได้ประมาณเท่าเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองฟาร์มกำอื่นมาให้ดูด้วย แต่กำเนี่ยเดี๋ยวขอแบบ กำนี้มันจะมีเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะมีภาพบรรยากาศตอนตกเนาะ อุ้ย drop ได้บอ drop บอไอ ขออีกได้ไหม คิดสภาพถ้ามีคอร์สเยอะๆเดี๋ยวมึงเอ้ย ถ้ามีคอร์สบวกสามเยอะๆ drop ดีๆทั้งตัว เออ drop ดีๆทั้งตัวนะ โอ้ผมว่าแม่งน่าจะแบบ ได้เยอะเลยแหละ มาล่าทีได้เยอะเลยแหละ เออ นี่ไงมาเด้ ก็มาดิอ้าย มีบออ้ายมีบออ้ายมาดี บังรูสามอันกาดิอุสสองอัน นุ่มๆ เฮ้ยมาอีกมาดิวะเออ เว้ยจะหมดกรรมแล้วก็ยังมาอีกอ่ะโอ้โหเอาไปตั้งขายนี่ ร้อนๆน้องว่ามันเป็นกรรมที่ดีที่สุดแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวรอดูกรรมหน้านะรอดูกรรมที่สองผมว่าแม่งไม่ได้อีหรอก ที่กรรมนี้มันฟุกดีว่ะเออแจ๋วแจ๋ว นะก็ กำลังจะหมดกรรมแล้วล่ะน่าจะมีมาเท่านี้แหละน่าจะได้เท่านี้แหละเท่าที่เห็นเลยผมว่าค่อนข้างที่จะโหเยอะนะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมคิดไว้ว่าไอ้พวกของพวกนี้น่าจะ drop ยาก อย่างไม่ได้ไม่ได้น่าจะแบบสักอันนึงอะไรอย่างเงี้ยพวกกาดิอุสหรือบังอะไรอย่างเงี้ยอันสองอันแต่โห รวมกันหกชิ้นนี่ผมว่า ผมว่าแพงอยู่นะถ้าไปตั้งขายเนี่ยอย่างอ่ะกาดิอุสเนี่ยผมเห็นขายกันอยู่สามแสนนะหน้าหน้าห้องตีบวกนะอ่ะก็ถ้าสมมติว่าเราตั้งสามแสนเนี่ยแบบไม่รีบนะแบบไม่ร้อนอ่ะก็สามอันก็เก้าแสนเนาะส่วนบางอันละแสนสองเนาะก็สามอันก็สามแสนหกเนาะรวมกันก็ประมาณอ่าหนึ่งล้านห้าหกหมื่นประมาณนั้นเอ้ยไม่ใช่ล้านห้าเลยโทษ ประมาณล้านสองหกหมื่นประมาณนั้นอ่ะ ลองดูครับลองดูนะ อ่า ถ้าแบบว่าแบบ ลองดูอ่ะเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูอีกอ่าไปลองให้ดูอีกสัก เนี่ยสองสามกัมว่าไปโอเคกัมแรกเอาไว้ก่อน อ่ะ แต่กัมต่อไปไม่มีบรรยากาศให้ดูนะเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีตอนจบกัมแล้วอ่าว่าได้เท่าไหร่บ้างโอเค มาวิ่งหมดแล้วด้วย ไปเดี๋ยวกลับเลย โอเคผมว่ากำแรกเนี่ยน่าจะฟุกนะกำแรกของผมเนี่ยน่าจะฟุกเลยแหละเพราะว่า ดูกำที่สองผมดิ <laughs> กำที่สองผมได้บังกับการดิวอย่างละอันเองอ่ะเออแต่ว่าการ์ดอ่ะแม่งมาสองใบเลยนะ เออแต่การกำที่สองเนี่ยการ์ดแม่งมาสองใบนะก็เลยงงๆว่าแบบเฮ้ยแต่ก็รวมๆแล้วเหมือนมัน drop ของ rare สี่ชิ้นเลยนะ เออของ rare สี่ชิ้นเลยนะแต่ว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรเนี่ยก็ลองดูได้หลายๆกำนะลองอยู่ไปเพราะผมว่ามันก็ไม่ได้ใช้ทุนเยอะอะไรนะเพราะว่าเบิ้ลทีเดียวมันก็ตายเนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะคลิป อ่าล่าโคบอทตัวขวานนะเออ ประมาณนี้แล้วกันครับผมฝากกดถูกใจนะกดติดตามไปด้วยแล้วกันครับผมเจอใหม่คลิปโดหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไปละ